วันนี้เรากำลังพูดถึง Immu Collagen ไซส์หนึ่งร้อยกรัมหรือว่า หนึ่งแสน มิลลิกรัมทานได้ร่วมหนึ่งเดือนนะครับขอเน้นย้ำก่อนเลยว่า Immu Collagen กระป๋องนี้นะครับมีส่วนผสมนะครับของวิตามินซีซึ่งมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับตั้งแต่สารสกัดจากพลูคาวนะครับสารสกัดจากกระเทียมสารสกัดจากมะตูมแล้วก็สารสกัดจากขิงนะครับแล้วนอกจากนั้นอย่างที่บอกไปว่าใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะใส่เข้าไปในกระป๋องนี้ด้วยนะครับและนี่คือเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วหายไปกว่าครึ่งปีครับ Immu Collagen กระป๋องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเราบอกอยู่แล้วว่าซื้อสองกระป๋องครับจาก สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซื้อสองแถมสองซื้อสองแถมสี่นะครับซึ่งอันนี้เป็นโปรโมชั่นมาตรฐานท่าปกติของเราแต่วันนี้หยิบมือถือขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงกันมีแค่ on air นี้กับ หนึ่งพัน สิทธิ์นะครับกลับมาให้ในรอบครึ่งปีนะครับเป็นซื้อสองแถมหกไปเลยครับ แปดแสน มิลลิกรัมกินได้แปดเดือนจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับวันนี้กลับมาซ้ำให้นะครับหลังจากหลายคนบอกว่าทำไมขายสามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ทำไมขายสี่กระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับใครหยิบมือถือเอาไปเลยแปดกระป๋องเป็นซื้อสองแถมหกแบบนี้เลยนะครับจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด วันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าลูกค้าประจำลดไหมลดด้วยนะครับเหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทลดไปอีกร้อยหนึ่งแบบนี้เลยนะครับง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับยิงมาให้สายไม่ว่างตอนนี้คือได้สิทธิ์แล้วนะครับวันนี้เรามาช่วยทุกคนประหยัดนะครับกับโปรโมชั่นที่ไม่ได้จัดมากว่าครึ่งปีนะครับแปดกระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด